One News ตรงไปตรงมา
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงปี 2558 ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเป็นปีที่ยากลำบากของอุตสาหกรรมรถยนต์นะคะยอดนั้นไม่ได้ไปเติบโตตามที่คาดการไว้และปีนี้ 2559 ยังมีปัจจัยลบไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งหรือว่าเศรษฐกิจขาลงมีการคาดการณ์กันนะคะว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ของไทยนั้นจะหดตัวลงมากถึง 10% ค่ะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองตลาดรถยนต์ในปี 2559 มีความเสี่ยงสูงอาจหดตัว 5-10% คิดเป็นจำนวนรถยนต์ 720,000 ถึง 760,000 คัน มีปัจจัยลบหลายประการเช่นภัยแล้งที่จะรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมาราคาสินค้าเกษตรที่ยังคงตกต่ำต่อเนื่องภาวะหนี้ครัวเรือนสูงความเข้มงวดของการปล่อยสินเชื่อ ภาคการส่งออกที่เสี่ยงจากประเทศคู่ค้ารวมถึงราคารถยนต์ที่เพิ่มขึ้นตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสนบาทตามภาษีใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา ส่วนรถยนต์ที่จะทำตลาดได้ในปีนี้จะเป็นรถยนต์ในกลุ่ม SUV ที่จะรักษาฐานเดิมไว้ได้คิดเป็นจำนวน 33,000 คัน รถอีโคคาร์อาจจะหดตัวไม่เกิน 7% หรือคิดเป็นจำนวน 82,000 คันและรถปิกอัพขนาด 1 ตันจะขายได้ไม่น้อยกว่า 300,000 คัน นอกจากนี้ยังมองกลยุทธ์ของค่ายรถยนต์ที่จะเน้นการเจาะกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงและนำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่ๆเพื่อดันยอดขายให้เติบโตด้วย
One News ตรงไปตรงมา